สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เรางดละครสั้นหนึ่งวันนะคะ เราจะมาแจกบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสิคะว่าบ้านใครเอ่ยหลังนี้ อื้อหือ สวยจังเลย <laughs> โอ้โห ชมด้วย มีชมด้วย ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะทุกคน เราต้องค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าสร้างนานนิดนึง เจ้าของก็สร้างนานนิดนึงนะ ต้องให้เวลาเขาหน่อย บ้านเลขที่เก้าด้วยค่ะทุกคน เห็นเจ้าของบ้านไหม ชื่อติดอยู่ข้างเสาเนี่ยทุกคน ถ้าใครมาเยี่ยมนะ จะได้เห็นชื่อเจ้าของบ้านนี่แหละ PormyCH เย้ <laughs> บ้านพี่ปอเองค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญด้านในกันเลยค่ะ อ้าว เฮ้ย ประตูอะไรเนี่ย อุตส่าห์สั่งทำตั้งสามแสนแปดนะเนี่ย ระบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เซ็นเซอร์ โอ้โห โอเคได้แล้ว ต้องไปเริ่มต้นใหม่ไกลๆเลยนะคะ โอ้โห สุดยอด อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะทุกคน สร้างได้เท่านี้จ้ะ <laughs> เอ่อ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เก้าอี้ตรงนี้ว่าจะเป็นสีเขียวลืมเปลี่ยนสี โอเค ให้อภัย ไปต่อจ้ะ อุ้ย จะบอกว่าบ้านหลังนี้คือตั้งใจสร้างมาก คือพี่ปออยากมีบ้านริมทะเลความฝันมากทุกคน ในที่สุดพี่ปอก็ทำได้แล้ว บ้านริมทะเล เออ แต่จริงๆอยากจะไปอยู่ชายทะเลนะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปเอาแค่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้มุมก็ดีเห็นหลายคนก็ทำก็สวยนะ ไปจ้าทุกคน จะบอกว่าหลังนี้สร้างนานไหมพี่ปอก็หลายวันนะ วันละนิดวันละหน่อย เพราะว่าสมองไม่ไปก็ ค่อยๆอ่ะ แปะนู่นเติมนี่จริงๆบ้านหลังเนี้ยถ้าสร้างจริงๆนะ ได้หลายหลังมากเลย เพราะพี่ปอถอดนู่นถอดนี่ โซฟานี่ก็รื้อไปหลายรอบแล้วนะ เออ สรุปลงตัวที่รูปหัวใจอันนี้นะจ๊ะ จริงๆแล้วเป็นรูปหัวใจตรงข้างล่างเห็นปะ เนี่ยเอามาทำเป็นโซฟาเนี่ยตรงเก้าอี้เนี่ย คือสวยนะ เออ เดี๋ยววันหลังจะไปทำเพิ่มนะ จะได้ให้รู้ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นตู้ปลานะทุกคน ตู้ปลานี่ก็คือจะแบบว่า ประมาณ เออล้านกว่าบาทนะคะทุกคน วันนี้ขอเวอร์นิดนึง <laughs> ขอรีวิวแบบคนรวยนิดนึง นี่คือเก้าอี้นะจ๊ะทุกคน เอาไว้แบบว่าเพื่อนมาเราก็จะให้เพื่อนนั่งถ่ายรูปตรงนี้นะ นั่งได้จริงๆนะทุกคน ตรงนี้พี่ปอ เอ่อ ทำให้มันนั่งได้นะจ๊ะทุกคนนี่ เดี๋ยวก็นั่งเห็นปะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางไปได้เรื่อยๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งแบบคุณนายกันนะ แบบเจ้าของบ้านเก๋ๆนะ อืม วันนี้ก็รีวิวบ้านไปด้วย แจกไปด้วย แล้วก็สอนแจก ไอ ดี ว่าจะทำไงนะ แล้วก็มาเมาท์มอยกันนะจ๊ะ อืม ใช่ ใครเรียนออนไลน์ ใครเรียนออนไลน์อยู่บอกพี่ปอด้วย มีเวลาว่างตอนไหนเนี่ย อืม และนี่ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ครัว เอ้ย พี่ปอทำแบบ built-in เลยนะคะทุกคน คือตรงนี้ทำค่อนข้างที่จะแบบใช้สมองมากเลยอะ <laughs> เพราะต้องคิดไงว่าต้องทำยังไง นี่ประมาณนี้นะคะ โอ้โห ไปดูข้างหลังกันจ้ะ ตรงนี้ตอนแรกว่าจะทำเป็นห้องครัวนะ แต่ก็ย้ายไปเป็นตรงนู้น ตรงนี้ว่าจะเปิดก็ไม่ได้เปิด ตรงนี้ว่าจะทำเป็นห้องน้ำก็ไม่ได้ทำเพราะของหมด ก็เลยว่าเออปิดไป นี่ขอขอนำเสนอเลยค่ะทุกคน เครื่องซักผ้าฝาหน้าจ้าทุกคนชอบมาก <laughs> น่ารักใช่ไหมใช่ไหมใช่ ขึ้นไปชั้นสองเลยค่ะทุกคน <coughs> ชั้นสองของพี่ปอนี่ก็คิดจนหัวจะหลุดนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะถ้าเราสร้างบ้านหลังใหญ่เมื่อไหร่เราจะตกแต่งยากมากเลย เพราะว่าไม่รู้จะวางอะไรไว้ตรงไหนนี่ก็พยายามศึกษาจากหลายๆช่องที่เขาสวยงามกันนะจ๊ะทุกคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยเขาต้องวางให้มันแบบเหมือน built-in เหมือนบ้านผู้ดีเหมือนบ้านคนรวยเข้าใจไหมเราต้องแบบจินตนาการสูงส่งมากมายเลยเออมีตรงนู้นกระจุกกระจิกเนี้ยพอพี่ปอไปบ้านเออแบบต่างชาติใช่ไหมบ้านคนรวยๆที่เขาไปเราไปอ่ะเราจะแบบว่าเฮ้ยของสวยเราก็เลยแบบเอามาทำในแบบของเรานะจ๊ะนี่เห็นไหมเนี่ยกว่าจะเรียงไอ้ผ้าห่มได้นี่ก็โอ้โหนานมากพี่ปอเป็นคนทำอะไรช้าไงเออน้องๆบอกว่าให้สอนทำพี่ปอก็เลยแบบว่าโหยมันช้ามันหลาย <laughs> ขนาดทำบ้านหลังนี้พี่ปอทำนานเลยไงเออแล้วคือโทรศัพท์มันจะเต็มอ่ะ เออนี่จะเป็นผ้าปูที่นอนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าขนหนูเออแล้วก็จะมีนี่ห้องน้ำ เอาไว้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ วางของนู่นนี่นั่นโอ้โหแบบ ชอบตรงนี้ก็พอเขามีแบบอุปกรณ์ใหม่มาให้อ่ะประกอบฉากอะคือแบบเนี่ยที่มันไม่ต้องทำหน้าต่างคือมันสร้างบ้านได้ง่ายมากและเร็วมากเลยตรงนี้พี่ปอว่าจะวางเป็นกรอบรูปสวยๆแต่ก็ยังไม่ได้ทำเลยอะทุกคนก็คงไว้อย่างนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะห้องนอนตอนแรกว่าจะกั้นแต่พี่ปอเป็นคนกั้นห้องไม่ค่อยเป็นไงทุกคนกั้นห้องอะคือแบบเป็นอุปสรรคในการ ทำบ้านของพี่ปอมากคือกั้นห้องไม่เป็นก็เลยจะปล่อยให้มันโล่งๆถ้าสังเกตบ้านพี่ปอดีๆนะจะไม่ค่อยมีห้องกั้นนะ <laughs> กั้นไม่เป็นไม่รู้เป็นอะไรอ่ะพยายามจะกั้นหลายรอบแล้วนะแบบอันนี้คือกั้นแล้วเอาออกแล้วนะแล้วก็เออเอาไงดีอะไรเงี้ยรื้อเข้ารื้อออกอยู่นั่นแหละนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามองเห็นชายทะเลอุ้ยชอบมากนี่โคมไฟ หัวเตียงก็น่ารักนะ <laughs> ชมตัวเองเลยพี่ปอใช่ นี่เห็นป่ะเป็นที่นอนแบบเบลๆคือพี่ปอจะมาในบ้านสีเขียวเอ่อสีน้ำตาลสีขาวประมาณสามสีในที่ใช้เออสามประมาณสามสีแหละ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะจ๊ะทุกคนมีหมอนวางไว้ด้วยจะได้เพิ่มความกระจุกกระจิกกุ๊กกิ๊กเข้าไปเห็นไหมสั่นนิดนึงสั่นนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นทีวีเล็กๆวางอยู่ตรงนี้นะของไม่มีวางอะไรเพราะว่า พี่ปอใช้ไปทั้งหมด สามร้อยสิบเจ็ด ชิ้นแล้ว เหลือให้อีกประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เหลือ สาม ชิ้น เอาไว้ปั่นจักรยานเล่น เออ เผื่อมาโตมาต่อมาเติมอะไรอย่างงี้ก็ เออ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นมองระบงระเบียง อุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> อย่าลืมมาเยี่ยมชมกันด้วยนะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบคลิปเนี้ย กดไลค์กดแชร์พี่ปอด้วยนะ นี่เจ้าของบ้านยืนสวยรอรับแขกอยู่จ้า เห็นไหม ยืนรอรับแขกเก๋ๆ โอเค ยังไม่จบนะ ข้างล่างยังมีต่ออีกนิดนึง ใช่ จะให้ไปดูแบบว่าที่อาบน้ำนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟ โอ้โห แบบระยะแบบ คือเห็นของคนอื่นแล้วมันระยะระเยอะ เราก็พยายามจะระยะให้ให้ได้แบบเขาไง เออ นั่นแหละ แล้วนี่ข้างนอก นี่ โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นตอนแรกอ่ะ อันเนี้ยมันเป็น เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหญ้า แล้วพี่ปอก็เอาอันนี้มา มาวาง จริงๆแล้วมันไม่มีสูงขนาดนี้ มันเป็นสนามหญ้าเลยนะ ต่ำมากเลย เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ว่ายน้ำเสร็จแล้วมา ของทุกอย่างอะเวลาเรากด save นะ เราทำไว้เหมือนเดิมนะ พอเวลาเรากด save อะมันจะมีบางอย่างที่มันเด้งออกมาบ้างเล็กน้อยนะ เออ เสาตรงนู้นเด้งมั่ง ตรงนี้เด้งมั่งนิดหน่อย มันอาจจะเหลื่อมๆนิดๆอ่ะ เออ เนี่ยเหมือนกันเห็นป่ะ ตรงเนี้ย มันก็จะไม่เสมอสักเท่าไหร่หรอกนะ ของพี่ปอ ไม้ขี่เป็ดว่าที่สุดก็มีเป็ดกับเขาบ้าง <laughs> เห็นหลายบ้านมีเป็ดแล้ว เราต้องมีกับเขาบ้าง เดี๋ยวเราตกเทรนนะ อ่า นี่ เห็นไหม มา เดี๋ยวพี่ปอจะพาไปดูว่าก่อนเป็นบ้านหลังนี้มันจะเป็นหลังไหนมาก่อน พี่ปอรื้อโครงสร้างหลังนี้มาประมาณสักสี่ สี่รอบนะ เออ รื้อโครงสร้างแบบตรงนู้นไม่เอาข้างหน้าไม่เอาทุบข้างหลัง ข้างในตรงนี้ไม่เอา เอาตรงนี้กั้นห้องคือแบบกว่าจะเป็นบ้านหลังนี้ได้อะพี่ปอทำแบบนานมาก เพราะฉะนั้นใครอยากทำบ้านสวยๆก็คือต้องตั้งใจนิดนึงนะ เออ ใช่ไหม มาเดี๋ยวพี่ปอจะพาไปดูก่อนที่จะเป็นหลังนี้นะ คือแบบว่ามันเป็นยังไงมาก่อนนะ จะให้ดูพี่ปอ save ไว้แหละ ใช่ save ไว้เหมือนกัน แต่ save ไว้แค่รอบเดียวนะ อ่ะ ว้าว มันจะเป็นแบบนี้มาก่อนทุกคน มันก็ออกจะสไตล์แบบเนี้ย เออ แบบโล่งๆเลย ข้างล่างนี้พี่ปอเปลี่ยนมาสองแบบตอนแรกเอาเป็น เอ่อ หน้าต่างอีกแบบหนึ่งเป็นลูกๆ นี่ เป็นประมาณนี้ ตอนแรกจะทำประมาณนี้นะ เออ คิดไปคิดมาก็ เฮ้ย สร้างแบบ ถึงบอกไงว่าพี่ปอเป็นคนสร้างบ้านช้า ถ้าสร้างเร็วป่านนี้เสร็จแบบ อื้อหือ แจกกันรัวๆสนั่นโลกาไปแล้วนะจ๊ะ นี่ ไป เดี๋ยวเราจะแจกนะ สำหรับใครที่ เอ่อ ยังไม่เคยแจกบ้าน พี่ปอจะสอนแจกบ้านนะจ๊ะ ให้เราดูว่าเราจะแจกหลังไหน พี่ปอจะแจก เอ่อ บ้านที่เซฟ หกสิบเจ็ด บ้านริมทะเล พี่ปอนะคะ อ่า เรามากดคำว่า Pop Save Data Upload อืมกดตรงนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าตา เอ่อ ให้เรากดนี่ ก็จะมีแบบว่า เอ้ย บ้านหลังนี้นะ ชื่ออะไรจากประเทศไหนของเราเอง นี่ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกให้หมดเลย อ่า ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากแจก เอาให้เขาเข้ามาเยี่ยมชมเฉยๆ แบบเข้ามาดูอะไรอย่างนี้ อืม ก็ไม่ต้องติ๊กอันแรกนะ อืม ส่วนพี่ปอก็อ่าแจกนะจ๊ะ หลังนี้ใจดีมาก เพราะว่าพี่ปอจะสร้างอีกประมาณร้อยกว่าหลัง <laughs> เราจะไม่งกจ้าทุกคน และนี่ก็คือ ไอ ดี นะจ๊ะทุกคน สาม สอง หนึ่ง หก สอง สี่ สาม ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สี่ แปด โอเค <laughs> ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปทำบ้านก่อนแล้ว อย่าลืมนะ กดไลค์ให้พี่ปอด้วยจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย